สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หมอปลายเปิดคำทำนายดวงเมืองปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวัง เป็นปีแห่งไฟ ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ ได้ออกมาทำนายกำลังเป็นที่น่าสนใจและตื่นเต้น กับคำทำนายดวงเมืองปี 2566 ของหมอปลายพรายกระซิบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง ตรงกับที่หมอปลายได้ทำนายไว้หลายครั้ง และล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 เตือนถึงเรื่องที่ต้องระวัง 5 เหตุการณ์ใหญ่ๆด้วยกัน คำทำนายหมอปลายพรายกระซิบในปี 2566 มีดังนี้ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนหรือไม่ จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรง ที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงิน ทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ 4 ล้อ จะเกิดการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตจำนวนมาก ในช่วงต้นปี 2566 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจายในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่น่ากลัวเท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ วงเล็บที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ จากทางเพจ Facebook โหนกระแสได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพดังนี้ครับ พลทหารตามหาแม่ 15 ปี สุดท้ายเจอตัวแต่ไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน 29 ธันวาคม 2565 ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังการพิสูจน์อัตลักษณ์ยืนยันตัวบุคคลกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่เสียชีวิต ที่พบเป็นรายที่ 21 คือพลทหารชลัด อ้อยทอง พลแตรเรือหลวงสุโขทัย แต่โชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อเจอแม่ที่พยายามตามหามา 15 ปี แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แฟนสาวของพลทหารชลัด ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พร้อมกับรูปภาพของแฟนหนุ่ม พร้อมระบุข้อความว่า สุดท้ายแล้วเราก็ต้องห่างกันแสนไกลแล้วนะ ไปเป็นเทวดาบนโน้นนะ หลับให้สบายนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขากับย่า ส่วนแม่ที่เธอให้เขาตามหา เขาเจอแล้วนะ อยู่บนนู้นน่ะ อย่าดื้อล่ะ เขารักเธอนะ คนเก่งของเขา ในเบื้องต้นทราบว่าแม่ของพลทหารชลัดได้หายตัวไปเมื่อ 15 ปีก่อน ขณะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ที่ผ่านมามีการตามหาตัวมาโดยตลอด กระทั่งล่าสุดกองทัพเรือได้ช่วยประสานจนพบแม่ของพลทหารชลัด เพื่อนำมาตรวจยืนยัน DNA แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องห่างกันไกลแสนไกล ขนลุกย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเตือนไว้ก่อนเกิดไฟไหม้ผับ ขนลุกย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเคยเตือนไว้ก่อนแล้วก่อนจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ผับชลบุรีโดยเป็นคำทำนายเตือนเหตุร้ายในช่วงครึ่งปีหลัง 2565 จากกรณีเกิดไฟไหม้ผับชลบุรีเมื่อ 4 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เมื่อย้อนกลับไปดูคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ เคยทำนายดวงครึ่งปีหลัง 2565 เตือนก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ผับชลบุรี เมาเทนบีว่าครึ่งปีหลังจะมีเหตุเกี่ยวกับน้ำและไฟ ขนลุกย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเตือนไว้ก่อนเกิดไฟไหม้ผับ ก่อนหน้านี้หมอปลายพรายกระซิบเคยเตือนในช่วงครึ่งปีหลังว่าสิ่งที่กลัวคือเรื่องของน้ำไม่รู้ว่าน้ำอะไรจะมีน้ำกับไฟมาอีกแล้วไฟน่าจะเป็นที่เล็กๆที่ควันขโมงได้พอสมควรหรือโรงงานแต่ไม่ใช่พื้นที่ป่าเลยมองว่าเหมือนที่เล็กช่วงนั้นก็อาจจะเยอะหน่อยส่วนเรื่องของน้ำน่าจะเป็นน้ำจากฝนและน้ำที่เก็บไม่ดีน้ำทะลักน้ำนองจะมาอีกปัญหาเดิมๆเลยช่วงตุลาคมและพฤศจิกายนจะมีปัญหาการศึกษาการท่องเที่ยวที่คนจะเริ่มหันมาโทษการจัดการความปลอดภัยไม่ดีถ้าท่านพูดเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของคนไปเที่ยวหรือต่างชาติเข้ามาแล้วมีการเสียชีวิตหรือมีอะไรที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ที่เห็นอีกรอบคือเรื่องของเครื่องบิน ช่วงประมาณปลายปี การบินมีปัญหา เครื่องบินมีเหตุ มีทีๆประมาณ 3-4 เรื่อง ทั้งในและนอกประเทศ อาจารย์โอเล่เตือนปี 2566 โรคใหม่มาแรงกว่าโควิด เปลี่ยนแปลงการเงินครั้งใหญ่ แนะธุรกิจที่พลิกฟื้น 15 วันนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง วันที่ 1-15 มกราคม 2566 อาจารย์โอเล่เตือน 2566 ระวังโรคใหม่แรงกว่าโควิด เปลี่ยนแปลงการเงินครั้งใหญ่ปลายปี แนะธุรกิจที่จะกลับมาพลิกฟื้น ตี 10 เดย์เผยคลิปอาจารย์โอเล่เตือนต้นปี 2566 ภาพรวมดวงเมืองโรคระบาดเศรษฐกิจ โดยอาจารย์โอเล่เตือนดาวมฤตยูกลับคืนเข้าราศีเมษ ซึ่งเป็นดวงเมืองต้องรอดาวมฤตยูก็จะกลับมาคืนราศีพฤษภเช่นกัน แต่ช่วงวันที่ 1-15 มกราคม 2566 ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่ดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวลุ่มหลง จะลงทุนอะไรนั้นก็ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะปีหน้าต้นปีเศรษฐกิจประเทศ ต้องใช้จ่ายระมัดระวัง ตั้งสติในการใช้เงิน ช่วง 15 วันนี้ ดาวเสาร์ทำมุมเป็นเกษตร ทำให้ธุรกิจอิฐหินดินปูนทราย รวมถึงเกษตรกรรมจะกลับมาพลิกฟื้นครึกครื้นกัน อาจารย์โอเล่กล่าวอีกว่า อีกเรื่องใกล้ตัวโรคภัยไข้เจ็บ โรคอุบัติใหม่ จะมีโรคที่แรงกว่าโควิดอยู่รอบบ้านของเรา ต้องระวังไม่ให้เขาเข้ามา ขึ้นกับทุกคนไม่ได้ขึ้นกับดวงชะตา ขึ้นกับสติการใช้ชีวิตของเรานั้น อย่างมีสุขอนามัย แต่เราหนีไม่พ้นแน่ ในวิกฤตรอบต่อไปนั้น ไม่ได้ให้ตื่นตระหนก ให้ระวัง เรื่องของเงินเงินทองทองเศรษฐกิจปี 2566 คุณจะได้รับเรื่องของการเงินที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ช่วงปลายปีของการเข้าสู่ระบบเงินใหม่ ของโลกนั้น การเปลี่ยนแปลงการเงินของโลกครั้งยิ่งใหญ่ ในปีกระต่ายเต้นครั้งนี้เป็นต้นไป ถามว่าการเปลี่ยนแปลงการเงินที่ดีหรือไม่ ประเทศไทยมีพระสยามเทวาธิราช มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นั้น แต่เราต้องปรับตัวเรื่องระบบธุรกิจของเราเช่นกัน เพราะปลายปีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ 50 ต่อ 50 ภิกษุณีปายเผยดวงชะตาปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวัง หมอปลายพายกระซิบเผยดวงชะตาปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวังมีเรื่องราวโศกนาฏกรรม เรื่องเกี่ยวกับไฟ เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองกับคำทำนายดวงชะตาของภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกับคำทำนายที่ทำนายไว้หลายๆ ครั้ง ล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงชะตาปี 2566 เตือนถึงเรื่องราวที่ต้องระวัง 5 เหตุการณ์ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ วงเล็บ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนหรือไม่ จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรง ที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะสี่ล้อจะเกิดการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจายในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่น่ากลัว เท่าเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์วงเล็บ ที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ